คือก็เห็น หลายๆคนที่เมื่อฟังพระธรรมแล้ว แล้วก็ขวนขวายในการลงมือปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องเนี่ย ซึ่ง ซึ่งชีวิต ชีวิตจริงๆมันมันมองโลกอีกมุมหนึ่ง แต่แต่บางที การมองเนี่ยบางทีอย่างนี้ด้วยว่า มันมีบางคน อย่างวันนี้สนทนาก็ เช่นเห็นความตาย เฉียดตายเห็นความตายปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่าอุ๊ย มันไม่อยากทำอะไรแล้ว พอมันเห็นไอ้ความมรณะภัยมันมันเฉียดฉิวมาก เนี่ยพอตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่า มันรู้สึกว่างานที่ทำอยู่สิ่งต่างๆที่ทำอยู่ไม่อยากขวนขวายต่อก็เลยบอกว่าจริงๆคืออย่างนี้ ถ้าเห็นมรณะภัย เห็นมรณะทุกข์ ที่จริงมรณะทุกข์เนี่ยมันมันทุกๆมันทุกๆวิถีจิต ในจักขุทวารตายก็ได้โสตทวารฆานทวารโยหทวารกายทวาร แล้วก็มโนทวารจริงๆคนที่เข้าไปเห็นความจริงของกระแสชีวิตจริงๆก็จะรู้การขาดลงของรูปชีวิตและนามชีวิตมันสามารถสกัดเราได้ทุกขั้นตอน ไม่ต้องไปเฉียดตายหรือเกิดอุบัติเหตุไม่ต้อง จริงๆแล้วเนี่ยมัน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 เกิดตลอดเวลาได้จริงๆถ้าเห็นความจริงตรงนี้เขาเรียกว่าเห็นขันธ์ห้าที่มันเกิดดับสืบต่อเกิดดับสืบต่อไปตามทวารต่างๆมันพร้อมที่จะจุติและปฏิสนธิทันที อันนั้นคือมรณะ ภัย พวกเรามาอยู่ในท่ามกลางมรณะภัยสกัดทุกด้านเลย เขาเรียกว่าถูกมัจจุมารมันสกัด โอกาสจะบรรลุ เนี่ยโดนโดนมัจจุมารคือความตายเนี่ยมันเล่นงานเพราะขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันก็มอบความตายให้เป็นสภาพเป็นความจริงอย่างนี้ ฉะนั้นพอเราเราปรารถนาขันธ์ห้าเรายินดีขันธ์ห้าเราชอบขันธ์ห้าเราก็ต้องได้ความตายเป็นรางวัล แน่นอน ฉะนั้นถ้าตราบใดเรายังไม่สามารถกำจัดกิเลส ให้หมดจากขันธสันดานได้เราก็จะไม่พ้นจาก มรณะทุกข์ ไม่พ้นจากชราทุกข์พยาธิทุกข์ไม่พ้นจากชาติทุกข์ ใช่ไหมมันเรื่องเดียวกันหรือไม่พ้นจากขันธ์ห้า ไม่พ้นจากขันธ์ห้า ทีนี้เมื่อเห็นความจริงตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วทำยังไงล่ะ การหาอาหารหรือการทำงานมันก็เป็นต้องมันก็ต้องทำ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องให้การดำเนินชีวิตในการแสวงหาอาหารเนี่ย ที่เรียกอาหาระปริเยททิทุกข์เนี่ยทุกข์ในการแสวงหาอาหาร ก็ให้มันเป็นกรรมฐานซะเลย ให้เป็นสติปัฏฐานเสีย ให้ดำเนินชีวิตโดยสติปัฏฐานก็เลยเป็นการปฏิบัติธรรมแม้กับการทำงาน เพราะพระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาเนี่ยบอกหลักการบอกข้อปฏิบัติให้เราไว้หมดแล้ว แม้แต่การไปแสวงหาอาหารแม้แต่การไปทำงาน ก็ให้เห็นความจริงของกระแสชีวิต ที่มันจะขาดลงนะเวลาไหนก็ได้ก็เลยกระทำด้วยความไม่ประมาท แม้กระทั่งประกอบอาการงานอยู่ก็ได้สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะด้วย ในการตัดรอนเวรเจตนาอกุศลที่เป็นการพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อเวรเจตนาอกุศลที่เป็นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเวรเจตนาอกุศลที่เป็นการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด และในขณะเดียวกันก็ให้ตัว คาถาสัมมาวาจาเจตนาสัมมาวาจา หรือตัวยถาพระสัมมากัมมันตะเจตนาสัมมากัมมันตะ ตลอดถึงวิริยะสัมมาอาชีวะเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อน ไอ้ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนในที่นี้แปลว่ามันมีความเพียรมี มีตัวสัมมาทิฏฐิมีสัมมาสังกัปปะมีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นตัวขับเคลื่อน องค์มรรคห้าขับเคลื่อน แล้วคอยชำระกายกรรมวจีกรรม ไม่ให้เป็นอาชีวะที่มันเป็นมิจฉาชีวะ นี่คือการแสวงหาอาหารก็ขับเคลื่อนในตัวองค์มรรคห้า องค์มรรคห้าก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเป็นกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเป็นต้น แล้วก็สัมมาสังกัปปะดำริออกจากกามเป็นต้นสัมมาวายามะเพียร ในการเจริญกุศลสัมมาสติระลึกมั่นในกุศลสัมมาสมาธิตั้งมั่น ในตัวกำลังของสมาธิที่จะเป็นปัจจัยต่อการไม่บาปกุศลธรรมมันลุมล้อมลุมเล้าเนี่ย เราก็ใช้องค์มรรคห้าเป็นตัวขับเคลื่อนเวทนาที่ประกอบก็กลายเป็นกุศลด้วยสัญญาที่ประกอบก็เป็นกุศลด้วยนามธรรมคือเวทนาขันธ์สัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ที่มันเป็นความสงบจากบาปได้จริงความเบาจากบาปได้จริง ความเบาที่เป็นไปกับกุศลความอ่อนที่เป็นไปกับกุศลความ ความควรต่อการงานความคล่องแคล่วความดำเนินไปตรง แม้การดำเนินชีวิตการทำงานมันก็เลยกลายเป็นการประพฤติธรรมในชีวิตจริงๆ ฉะนั้นพวกเราต้องสามารถขับเคลื่อนด้วยการประพฤติธรรมได้อย่างนี้จริงๆถึงจะเรียกว่าเป็นการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมได้ในทุกๆกิจกรรมของชีวิต แต่ตอนนี้เวลาเรามาทำกิจกรรมในการบูชาพระเจ้าเราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหม พอกิจกรรมนี้หยุดปุ๊บกุศลมันเดินต่อไม่ได้ตรงนี้เราต้องฝึกต่อ ฝึกจนรู้สึกว่าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนกุศลแม้ในการดำเนินกิจกรรมได้จริงกลับจากทำงานล่าเริงเบิกบานผ่องใสมาเฝ้าพระเจ้ามาฟังธรรม เราเลยได้ข้อมูลในการดำเนินชีวิตทุกวัน ทำให้เหมือนสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยไปตามอย่างอริยประเพณีที่ทำกัน แล้วเราทำด้วยองค์ความรู้ด้วยความเข้าใจลองคิดดูที่ว่าใครล้มหายตายจากไปก็ไม่ท้อคนที่เหลือก็รวมกลุ่มในการเจริญกุศลกันต่อ ขับเคลื่อนกันในการเจริญกุศลกันได้อย่างแท้จริงอย่างเงี้ย ถ้าทำงี้ก็ชัดเลยมองเห็นภาพไหม ทีนี้นี่พวกเรามันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนในการเจริญกุศลในชีวิตจริงๆมาไง เราได้แต่การจัดคอร์สเนี่ย ได้แต่การจัดคอร์ส พอจัดคอร์สก็เอาจริงเอาจังกัน ต่อไปเราก็ขยายคอร์สให้มันเป็นการดำเนินชีวิตทั้งหมดเลยได้ไหม เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวลาก็เข้าไปในคอร์สในอะไรต่างๆก็ ศึกษาระดับเข้มข้นอะไรก็ว่าไป แต่ในชีวิตจริงๆไม่ใช่ประพฤติปฏิบัติ ไอ้ตรงนี้ก็เลยบอกพวกเราว่า ยิ่งเห็นมรณะภัย หรือมรณะทุกข์ ยิ่งไม่ประมาท ยิ่งไม่ประมาท ก็เลยกลายเป็นว่า ฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเลยเป็นอย่างนั้นไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ชัดเลยใช่ไหม เอาหมดเวลาเลย วันนี้สรุปแล้วได้